หากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพื่อขออภัยด้วยนะครับ
เมื่อฉันจะไปอยู่ชายซีซั่นสองอีพีสอง
เมื่อฉันต้องไปโรงเรียนชายล้วนซีซั่นสองอี พีที่สามสิบหกตอนละเมอ
ตอนละเมอ
นี่หาเจอหรือยังเนี่ย
อย่าเร่งได้ไหมก็รีบอยู่ นายเก็บไว้ถูกที่หรือเปล่าดูตรงอื่นบ้างสิ
พูดมาก มาช่วยหาเลยมา
เพราะชุนต้องเอามาเอาชุดรอดอไปใช้เรียน หลอกให้ฉันมาช่วยงานละสิ
อืม รู้ตัวก็มาช่วย
ฉันเลยได้ติดซอยซอยห้อยตามมาที่บ้านของหมอนี่ด้วย จริงๆก็ไม่อยากมาเท่าไหร่แต่เพราะมันเริ่มมืดแล้วแถมตานี่ก็ดันกลัวผีขึ้นสมองอีก
ซีนไหวล่ะ ไปเป็นเพื่อนหน่อยนะ
โอ้ยมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก จะทำการบ้าน
นะซีน
เลยกราบขอร้องให้ฉันมาเป็นเพื่อนจนได้ เฮ้อ แล้วนี่แม่นายไปไหนอ่ะ ฉันยังไม่ได้สวัสดีเลย
ฉัน ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าไปไหน
เอ้า
หาหาไปเถอะน่ะ พูดมากอยู่ได้
จ้าจ้า
ปังปังชุนลูก กลับมาบ้านแล้วเหรอ นั่นไง กลับมาแล้ว ครับแม่ เฮ้ย ซีน นายช่วยดูในตู้หน่อย น่าจะอยู่ในนั้น
โอเค โอเค
ยังไม่ได้กินข้าวครับ มากับไอซีนเนี่ย
เอ ชุดรอดอ อยู่ไหน เชี่ย
ฮะ บทเรียนรัก อืม เฮ้ย เอามานี่
ไม่ จะว่าไปสมัยนี้ยังมีหนังสือนี้อยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนี้เขาดูออนไลน์กันแล้วนะ
หนังสือมันนานแล้วเอามา
นานแล้ว อืม
อะไร เรื่องปกติไหมวะ ทำอย่างกับนายไม่เคย เลิกเล่นแล้วเอามาคืนได้แล้ว
สาบานก่อนว่าต่อไปนี้จะเลิกแกล้งฉัน
ฮะ ชุน เพื่อนมากินข้าวด้วยกันไหมลูก ชวนเพื่อนมากินข้าวด้วยกันไหม ครับ เดี๋ยวไป ไอซีเร็ว เดี๋ยวแม่รู้ กูไม่อยากโดนแซว
สาบานก่อน
เฮ้ย อย่าไร้สาระดิ
แม่ครับ ไอชุนมันมี
เฮ้ย อืม
อืม อะไร โอ้ย อ้าย
นายก็อย่าตะโกนดิวะ ชุน เมื่อกี้เรียกแม่เหรอ เปล่าครับ ไอซีมันแค่หิวข้าว งั้นลงมากินข้าวกันได้แล้วครับ นายไม่ต้องหาแล้ว เดี๋ยวฉันหาเอง ลงไปกินข้าวก่อนเถอะ
ครับครับ
ปัง
เมื่อกี้ก็ใกล้มาก
เมื่อกี้
ช่วงนี้เราปล่อยตัวเกินไปหรือเปล่านะ ต้องระวังให้มากกว่านี้แล้วสิ
อืมซีน
ว่า
หลับยังวะ
อืม
แล้วนายตอบได้ไง
โอ้ยนายเลิกถามแล้วหลับซะ
ใครจะหลับลงวะ แม่นะ แม่นะแม่ ดันบอกให้อยู่ค้างอีก วันนี้ก็ค้างที่นี่แหละดึกแล้ว อ่ะไม่เอาอ่ะแม่
ผมไม่ได้เอาชุดมาครับ
ทั้งที่ไม่ได้อยากค้างแท้ๆดึกแล้วมันอันตราย
มะไม่มันไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าครับ ผมเกรงใจ
นะ อยู่ค้างเถอะ
แต่
แต่สุดท้ายก็ต้องนอนเพราะโดนแม่บังคับ แถมไอซีนไม่มีชุดใส่เลยต้องใส่ ชะชุดเรา บ้าเอ้ย ยิ่งมองยิ่งน่ารัก ทำไมช่วงช่วงนี้ ชอบมองหมอนี่น่ารักตลอดเลยวะ ถึงจะเจ็บใจ แต่ก็น่ารักจริงๆ นี่ถ้าเป็นผู้หญิงก็สเปคเราเลย ตัวก็เล็กหน้าก็หวาน อืม น่ารัก ชุดเราด้วย อืมหยุดมองไม่ได้
มองอยู่ได้ ไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีเหรอ
เชี่ย <laughs> เห็นว่าหลับแล้ว
ก็เพราะนายนั่นแหละ ทำเอาหลับไม่ลงเลย
ละหรอ
มีอะไรอยากคุยหรือเปล่า
เออ เออ
คือแบบว่า <sighs>
น่ารัก ขอเป็นจริง
ความเป็นจริง
อืม
ง่วง ถ้าไม่พูดจะนอนแล้วนะ
เอ้ยหอยังน่ารักเลย หลับให้สบาย
ฮะ นั่นกวนตีนเหรอ นี่ไม่เป็นไรแน่นะ
ฉันไม่ใช่ไอเวนะ ที่นายจะต้องคอยเป็นห่วงอะ
เออ งั้นตามใจฉันจะได้นอน
เออ หลับยังวะ อืม หลับชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยจะห่มผ้าให้ดีๆ อะ อะ ยอมใจเรื่องนี้ นอนการดอนนอนดิ้นของนาย ห่มให้ดีๆดิวะ แถมน้ำลายยืดอีกแต่ก็ น่ารักดี จะว่าไป ทำไมนายถึงชอบห่วงคนอื่นเสมอเลยนะ
ไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่แปลกเลยที่ใครๆจะรักนายซิน สงสัยแล้วแฮะ ว่าคนที่นายรัก จะเป็นยังไง แต่เขาคงจะโชคดีมากเลยนะ คิดอะไรอยู่วะ รีบนอนดีกว่า เริ่มง่วงแล้วแฮะ
ชุน
ละละเมองั้นเหรอ ละละเมอ งะงั้นเหรอ อุ้ย ละเมอบ้าอะไรของนายวะซีน To be continue
เย้เย้ช่วยด้วย
เสร็จฉันแน่ขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ โอเคก็มีผิดนิดหน่อยนะคะ ใครชอบกินก็ฝากกันแล้วก็ช่วยสุดๆค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะโอเคสวัสดีค่ะ
รีบเกิน